สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บี บี Channel วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำปุ๋ยอย่างง่ายๆ แล้วก็เทคนิคการหาขี้นั่นเอง เรามาเริ่มจากสิ่งก่อสร้างง่ายๆก่อน เราต้องไปหาหมูมานะครับ หมูหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ผลิตขี้ได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะกินเก่งมากด้วย อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการทำฐานหมักปุ๋ยอย่างง่ายๆ ก็หลักๆแล้วก็วางฐานไม่กี่ฐานครับ แล้วก็ทำตู้ไม้ไว้ เอาไว้เก็บ ขี้ที่เราหมักเสร็จแล้ว ปุ๋ยนั่นเอง แต่เรียกขี้ผมสะดวกปากกว่า แล้วก็วางถาดอาหารไว้ ซึ่งในถาดอาหารสัตว์เนี่ย มันจะสามารถรักษา การเก็บอาหารเนี่ยได้เท่าๆกับการเก็บรักษาในตัวสัตว์เลย ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่า ไอ้เบอร์รี่ขาวอ่ะบวกกับหมูเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่างแรกเนี่ยเราเลือกที่เบอร์รี่ขาวเนี่ยแล้วก็ยัดให้มันกินซะคนปกติเนี่ยเขาก็จะค่อยๆกดค่อยๆกดไปให้ขี้มันไหลใช่ไหม แต่ผมแนะนำถ้าคนเคยเล่นแลนนะมันจะมีโปร auto click อ่ะอ่าเอามาลองเลย เดี๋ยว เนี่ยคือโปรโปร auto click นะครับผมได้เซตค่าอะไรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างให้โหลดกัน ก็ เวลาใช้งานเนี่ยก็เลือกแล้วกด เอฟ สาม เนี่ย แล้วกด เอฟ สาม ทิ้งไว้เลยอ่ามันจะมันจะเบิ้ลรัวๆเบิ้ลรัวๆดูขี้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 โอ้โหแม่งพุ่งแม่งพุ่ง เนี่ย แล้วก็วิธีทำปุ๋ยเนี่ยก็เก็บไปขี้ อ่าเก็บไปเก็บไปเก็บไป นี่สำหรับคนที่ไม่มีทรัพยากรมากแล้วก็ไม่ค่อยมีหมูมากนะ ซึ่งถาดปุ๋ยหนึ่งถาดเนี่ย มันเวลาจะได้ปุ๋ยหนึ่งหนึ่งก้อนเนี่ยมันจะใช้ ฟางเนี่ยทั้งหมดห้าสิบอันแล้วก็ เออหมูอ่ะเอออะไรก็ได้เก็บเก็บมาเหอะสามอัน แล้วก็รอเวลาสักพักหนึ่งครับถึงจะได้ แล้วนี่ก็จะเป็นฐานหมูสำหรับคนที่มีทรัพยากรหมูมากนะ ผมก็แนะนำสร้างแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาไล่เก็บเบอร์รี่ขาวมาปั๊มขี้อะไรทั้งนั้นแหละ เนี่ยเลี้ยงสัก ห้าหกตัวโอ้โหขี้บานแล้วแต่มันจะกินอาหารเก่งกันมากเลยเนี่ยวันเราก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเดินเก็บขี้ไป แล้วก็วางถาดไว้อาหารให้สักสักอันหนึ่งถาดอาหารนะครับเวลาวางไว้เนี่ยเราจะสังเกตว่ารัศมีมันขนาดไหนเนี่ยสังเกตที่บนชื่อหมูนะเนี่ยมันจะมีลูกถาดอาหารเล็กๆอยู่สังเกตดีๆอ่านี่คือถาดอาหารเนี่ยใช้ได้นะคือหมูกินถึง คืออยู่ในระยะมันนั่นเองก็วางใส่ใส่เบอร์รี่ไว้เยอะๆให้มันกิน แต่ถ้ามีหมูตัวเดียวก็เอาเบอร์รี่ขาวยัดให้มันกินไปซะ จะได้ขี้พุ่งๆอย่างที่บอกครับใช้ห้าสิบอัน ต่อขี้สามก้อนก็จะได้ปุ๋ย เดี๋ยวผมก็จะพา ดูรอบๆนะครับ อ่านี่คือแบบฟอร์มการทำบ้าน สำหรับทำปุ๋ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งทำง่ายๆใช้ของไม่มากหมูตัวเดียวอยู่รอดได้แต่ต้องเอาเบอร์รี่ขาวยัดให้มันกินเอาแต่ผมสนุกมากเลยเนี่ยกับการยัดเบอร์รี่ขาวให้มันกินเนี่ยมาลองยัดอีกทีแล้วกัน ชอบมากเลยเนี่ยขี้พุ่งเนี่ยผมสะใจดีแต่ต้องสังเกตหลอดอาหารด้วยนะครับหลอดอาหารเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ถ้าหลอดอาหารเนี่ย มันมันหมดอย่างเงี้ยเลือดมันค่อยๆยุบแล้วก็ตายนะผมก็เคยกดจนมันขี้ตายเหมือนกันนะ ปกติมันก็จะกินอาหารของมันเองไงเนี่ยแต่ถ้าเราไปเร่งมากๆเงี้ยหลอดอาหารก็จะเพิ่มไม่ทัน เนี่ยขี้เป็นกองเลย ควรถ้าอยากจะปั๊มเนี่ยครับควรปั๊มขี้เนี่ยก็ควรเอาทำแรมขึ้นมาให้มันดีๆเพราะว่า ไม่งั้นโห เออมันบักไปทั่วเลยกระจายนู่นกระจายนี่อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะถ้าว่าข้างล่างมันจะเป็นยังไง แต่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วครับ มันเก็บยากอะผมว่า ถ้าไม่อยู่บนแรมแล้วอะ ปั๊มปั๊มปั๊ม เนี่ย ไม่มีแรงไม่มีแรงเงี้ยมันเก็บยากเห็นไหมมันกอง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 เงี้ยเผลอๆไปกดโดนหมูอีก สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับลากันไปก่อนนะจ๊ะ